สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรีดี เผยทนายเจมส์เครียด เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นสำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ที่สังคมกำลังจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ก็คือใบเตยและดีเจแมนที่หลายๆคนก็ลุ้นว่าวันที่ สิบห้า กันยายน หกห้า นี้ทั้งคู่จะมาตามหมายเรียกหรือไม่ล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรีดี ได้โพสต์ความคืบหน้าระบุว่าจากข่าวกรองภายในเราได้สืบทราบว่าตอนนี้ทนายเจมส์เครียดมากเพราะ ดี เอส ไอ จะฟันข้อหาหนักทั้งใบเตยและดีเจแมนโอกาสประกันตัวนั้นเหลือศูนย์ถ้าสองคนนี้จะหนีก็มีคนจับตาดูทั้งประเทศจะถอนตัวจากการเป็นทนายก็จะกลายเป็นต้องทิ้งลูกความของตัวเองไว้กลางทางทนายเจมส์หนึ่งคน versus กองทัพพนักงานสืบสวน ดี เอส ไอ พร้อมพยานซัดทอดกว่าหนึ่งร้อยปากและหลักฐานเชื่อมโยงอีกบานตะไทยถ้าผมแนะนำทางออกสวยๆให้ทนายเจมส์ก็จ้างมอไซค์สักคันเอาทรงๆแว้นๆหน่อยขับชนทนายจนได้รับบาดเจ็บแล้วทนายก็ขอถอนตัวจากคดีวิธีนี้เจ็บตัวแต่ไม่เสียหน้าถ้าดีเจแมนชะตาขาดขึ้นมาทนายเจมส์จะได้ไม่รู้สึกผิดมากที่พาน้องชายไปจบที่คุกแต่ถ้าไม่อยากเจ็บตัวทนายเจมส์ก็ต้องบอกให้แมนซัดทอดตัวใหญ่กว่าพร้อมชี้เป้าทรัพย์สินให้ ดี เอส ไอ ยึดเพิ่มแบบนี้อาจจะพอมีหวังอีอีถ้าจะให้ดีให้การกับ ดี เอส ไอ เสร็จแล้วตั้งโต๊ะแถลงแบบไม่กลัวคดีหมิ่นกับคนที่ต้องการซัดทอดเลยสังคมอาจจะกลับมาให้อภัยเพราะณเวลานี้ใครไม่ซัดทอดจบในคุกลูกเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ